สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับและ ในบ้านเรานะ เพราะว่าผมพูดเรื่องโลกนะครับเรื่องนอกประเทศของเราเนี่ยมาเยอะละ นะก็เพื่อเตือนคนไทยในประเทศนะครับว่าภัยต่างๆจากภายนอกประเทศเนี่ยกำลังส่งผลกระทบนะครับเข้ามายังประเทศไทยเรานะมาถึงประเทศไทยเรา เกือบแปดปีที่ผ่านมานะครับผมได้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและภูมิรัฐศาสตร์โลกนอกประเทศเราเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจเรียกได้ว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเรื่องนะครับนอกประเทศไทยของเรานะฮะ เพราะว่าคนไทยเราเองนะน่าจะรู้เรื่องราวภายในของประเทศตนเองดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่วันนี้นะครับก็เลยจะหวนกลับมามองทางออกประเทศไทยนะที่ไม่ใช่การพึ่งตนเองของคนไทยนะแต่ละปัจเจกบุคคลเท่านั้นนะครับแต่จะพูดถึงปัญหาของไทยเราในสภาวะ Great Depression โลกที่กำลังหนักหนาสาหัสมากยิ่งขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และน่าจะหนักมากขึ้นนะครับในปีหน้าและปีถัดไป สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด อีกด้วยนะ ไทยเรานะครับมีปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับที่ปล่อยให้หมักหมมมานมนานนะอาจเป็นเพราะว่าคนไทยจำนวนมากก่อนหน้านี้นะไม่ได้คิดว่าเรามีปัญหาอะไร เพราะว่าช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจนะ จี ดี พี ไทยเนี่ย มันยังพอไปได้นะครับหลังเกิดการยึดอำนาจการปกครองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็มีการประกาศแผนการปฏิรูปประเทศนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะซึ่งดูเหมือนดี แต่หากเรามองย้อนกลับไปดูแล้วนะครับจะพบว่าไทยเราเนี่ยตกหลุมอากาศทางเศรษฐกิจ ติดลมนะครับอยู่บนเส้นทางเดิมของโครงสร้างทางเศรษฐกิจแบบเดิมแล้วก็ปัญหาเชิงโครงสร้างแบบเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงดีขึ้นเลยนะ เราย้อนกลับไปดูนะในช่วงสิบปีที่ผ่านมายังไม่ทราบเลยนะครับว่าผู้นำรัฐทุกวันนี้รู้ถึงปัญหาและสาเหตุของปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วหรือยัง หรืออาจมองว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับมันไม่มีอะไรผิดพลาด หรือผิดปกตินะในโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ของไทยก็อาจเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของไทยต่างๆในขณะนี้นะครับกำลังฟ้องถึงปัญหาของตัวมันเอง จี ดี พี ของไทยนะครับที่เติบโตต่ำลงเรื่อยๆในทุกๆปีที่ผ่านไป หนี้สินครัวเรือนไทยนะครับที่คงตัวอยู่ในระดับสูงมากนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี การส่งออกนะครับที่สุ่มเสี่ยงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ นะปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่ไม่ได้เป้าหมายแล้วถือเป็นเครื่องยนต์หลักที่สำคัญเครื่องหนึ่ง นะครับกำลังมีปัญหาหรือไม่ ราคาพืชผลนะครับทางการเกษตรนะที่ดูเหมือนตกต่ำลงนะครับเท่าที่ผมติดตามดูข่าวสารบ้านเมืองนะ แล้วก็ปริมาณหนี้สินสาธารณะนะครับที่เข้าใกล้ขีดจำกัดนะของเพดานสูงสุดนะครับของมันหรือไม่นะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นนะของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคไทยนะครับที่กำลังลดต่ำลงเรื่อยๆซึ่งตัวบ่งชี้ดัชนีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเหล่านี้แหละครับคือสัญญาณที่บอกถึงอันตรายนะของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นผลนะครับมาจากปัจจัยภายนอกส่วนหนึ่งและมาจากปัจจัยโครงสร้างพื้นฐาน นะครับทางเศรษฐกิจและสังคมของไทยอีกส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ รายได้ความมั่งคั่ง การทุจริตคอร์รัปชันนะครับในระบบราชการและเอกชน การศึกษานะครับที่ขาดประสิทธิภาพ ปัญหาสังคมนะครับอย่างเช่นเรื่องของยาเสพติด ความรุนแรงในครอบครัวนะครับความ แตกแยกในครอบครัว การบังคับใช้กฎหมายนะครับในสังคม ทั้งหมดนี้นะครับทางออกประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่การนำของผู้นำรัฐนะครับรัฐบาลที่เข้าใจปัญหาและมีวิสัยทัศน์ในการนำประเทศไทยนะครับให้สามารถพ้นออกไป นะจากหลุมอากาศและก็หล่ม นะบนเส้นทางเดิมที่ไม่ดี ที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่ผมหวัง แต่ไม่ทราบว่าความหวังนั้นอาจจะสมหวังหรือไม่นะแต่ก็หวัง หวังว่าไทยเรานะครับ นะน่าจะมีผู้นำนะที่เก่งกล้าสามารถ ขึ้นมานำนะครับได้ทันเวลาในท่ามกลางวิกฤตนานา ที่เกิดขึ้นนะในประเทศไทยและทั่วโลกขณะนี้นะครับก็หวังว่านะ มันอยู่ที่การนำนะครับของผู้นำ รัฐผู้นำรัฐบาลไทยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ